สำหรับกรณีของปราสาทตาควายนะคะ เราต้องสูญเสียทหารหาญผู้กล้าเพื่อที่จะพิทักษ์ปราสาทตาควายเอาไว้นะคะ นั่นก็คือพันตรีจิรายุ สิงห์อ้นนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะมีพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลนะคะ แล้วก็ตั้งรูปหล่อขนาดเท่าตัวจริง เพื่อให้เยาวชนคนรุ่นหลังนั้นได้รำลึกถึงความกล้าหาญเสียสละของหมู่เจมส์ด้วยนะคะ เป็นครอบครัวทางด้านหมู่เจมส์หรือว่าพันตรีจิรายุสิงห์อ้น ทหารสังกัดกองราชกองร้อยลาดตระเวนระยะไกลที่ หก กองพลทหารราบที่ หก ซึ่งเสียชีวิตจากเหตุการณ์การปะทะกับทางทหารกัมพูชาที่ปราสาทตาควายจังหวัดสุรินทร์เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยพิธีได้มีการนิมนต์พระสงฆ์มาทำบุญที่บ้านพักภายในหมู่ที่ สี่ บ้านอ้น ตำบลหัวช้าง อำเภอจตุรพักษ์พิมาน จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ โดยมีผู้บังคับบัญชาส่วนราชการญาติๆแล้วก็เพื่อนบ้านมาร่วมการทำพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับหมู่เจมส์เป็นจำนวนมากค่ะ หลังจากนั้นได้มีการเคลื่อนย้ายรูปหล่อขนาดเท่าตัวจริงของหมู่เจมส์ไปยังวัดตลาดราชมงคลบ้านอ้น เพื่อทำพิธีตั้งรูปหล่อบนฐานที่ได้เตรียมเอาไว้นะคะ โดยใต้ฐานได้บรรจุอัฐิของหมู่เจมส์เอาไว้ด้วยค่ะ จากนั้นทางด้านท่านพลตรีสมภพภารเวชท่านผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ หก และท่านเป็นผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีพร้อมด้วยคณะนะคะได้เดินทางมาวางพวงมาลาเพื่อแสดงความเคารพและเชิดชูเกียรติของหมู่เจมส์ที่ได้เสียสละชีพเพื่อปกป้องแผ่นดินไทยค่ะสำหรับรูปหล่อของพันตรีจิรายุหรือว่าหมู่เจมส์นั้นได้รับเมตตาจากหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ซึ่งนะคะท่านได้มอบแผ่นทองแล้วก็วัตถุมงคลรวมทั้งหมด สิบ ชนิดในการหล่อรูปเท่ากับตัวจริงสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร โดยหลังจากที่หล่อเสร็จแล้วทางหลวงปู่ศิลาสิริจันโทจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านก็ได้จารนะคะหรือว่าเขียนสลักลงไปบนรูปหล่อด้วยค่ะ ทางด้านคุณสนองเดชและคุณทองสุขน้ำกระจายตาและยายของหมู่เจมส์ค่ะ บอกว่ารู้สึกภาคภูมิใจในตัวหลานชาย ขอให้หลานชายนั้นไปสู่สุคติ ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้า หากเป็นไปได้ก็อยากให้ทหารนั้นทวงคืนปราสาทตาควายกลับมาให้ได้ค่ะ ส่วนทางด้านภรรยาของหมู่เจมส์นะคะ คุณปาริชาติสิงห์อ้นค่ะ ก็บอกว่ารู้สึกภูมิใจที่สามีได้ทำหน้าที่ของชายชาติทหารจนวาระสุดท้าย ส่วนการทวงคืนปราสาทตาควาย ก็ขอให้เป็นเรื่องของทหารแล้วก็ผู้ที่รับผิดชอบต่อไปค่ะ
อืม